สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้เรามี คะน้า นี่วันนี้เราจะไปธุระในเมือง
ใครใครบอกว่าคะน้า
คะอาหมูกรอบก็ได้
อืม
นี่เอาเอาเอาเนี่ยถอดแล้วหิวเขาเอาเอาเร็วเร็วเร็วอ้ำอ้ำอ้ำ
ป้อนแน่
อ้ำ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  อ้ำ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 โอ้หิวเขาคัดพระเขา
ป้อน อืมหมูกรอบ
เห็นไหมนี่ไข่เนี่ยข่อยซื้อสดเด้ข่อยไม่ได้ดาวเด้
อืม
เขาเอิ้นไข่ดาวแต่ว่าข่อยซื้อสดเลย
อืม คนละจานเนี่ยร้านนี้ดีมีผักอ่ะ
นี่ นี่ร้านนี้เพิ่นมีแตงให้นะนี่
เอาฟัง
แตงแช่แล้วก็กรอบๆ
อืม
ฟังเสียงยำ
เย็น
คุณเหรอ
อืม
แตงแช่กรอบๆอ่ะเดี๋ยว ครับ
เย็นกิน
อันนี้ก็มีพริกน้ำปลาให้ใครชอบเผ็ดก็สามารถ ตักพริกน้ำปลาราดได้เลยนะ
ตอนนี้เราเราเราพึ่งไอ้นี่บ่อยเพราะว่า
นี่
เราไม่มี เวลาทำกับข้าว
แมนวันนี้เราต้องไปซื้อ กล่อง
ลัง
ซื้อลังซื้อลังไว้ เตรียมของเก็บของเรา มันจะได้แพ็คง่ายเวลาเราไปไหนมาไหนถ้าเรามีลัง เห็นปะ
อืม
นี่ คำใหญ่ๆคำโตๆ แล้วก็มีแตงให้
อืม
วันนี้เรากินข้าว คะน้า หมูกรอบ ราดข้าวไข่ดาว อืม จาน จานเบิ่มเลยนะ เห็นไหม
แต่บอไอ้
นี่อันนี้ก็ของ
ไม่เข้า
ยายเฒ่ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืมแต่หนูไม่ชอบใส่ไข่
ปาด กินเบิดบ้านละเจ้านะ
มาหมด ไอ้ช่วยหนูกินด้วย
กินได้ซ้ำเลยเอาซ้ำนั่นแหละ
อืม
ผัดยังนะ
ผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง
อืม
แกงทะเล
อืม แบ่งให้
ของพี่เพชรก็ไข่ดาว
อืม
ไข่ดาวสองใบแล้ว
ใช่ ของพี่ของอ้ายมี มีไข่อยู่แล้วอ้ายจะเอาไข่ทำไม รู้ไหม
อันนี้ปลาหมึกด้วยเนี่ย
อืม
ปลาหมึกไม่ปลาหมึกนี่ไม่มีตัวเมียนะ
อืม
มีแต่ตัวผู้
อืม อืมแล้วไปรู้ความลับหนูอย่างมะ ว่าหนูจะไม่กินไข่ขาว หนูจะกินแต่ไข่แดง
อืม
แล้วไข่ขาวหนูก็โยนให้ไทยอุดรเขา แล้วหนูก็เอาไข่แดงนี่มา
อืม
อืม
นี่เพิ่นมีแตงกรอบๆด้วย
อืม
กินแตงแก้มไปน้ำ
อืม อืมไป อ๋อกินนะเติมพลังไปลุยต่อ งานยังมีอีกเยอะ
ใช่งานยังมีอีกเยอะ
งานเยอะมาก
ที่ว่าปลาหมึกไม่มีตัวไม่มีตัวเมียเพราะอะไรรู้ไหม เพราะปลาหมึกมันมีหนวดทุกตัว
ๆ
ตัวเมียไม่มีหนวดเด้
ตัวเมียมีหนูก็มี พี่เพชรอะ ชอบ ชอบกินหนวดปลาหมึกเอาไว้
อืมเอาวางไว้วางไว้
หนวดปลาหมึก เอาตักหมูเข้ามา
อืม แลกกัน
อืม
มีแตงด้วย อืม
อืมเรียบร้อย เนี่ยน้ำปลา
นี่ไงพริกน้ำปลา
ไม่เอาน้ำปลาใส่ค่ะ
ได้ใคร โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
เจอกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วอ้ำ
บ๊ายบาย